จากกรณีประเด็นกระแสดราม่าของลุงพล เรื่องการเปิดบัญชี รับบริจาคเงิน เพื่อมาสร้างพญานาคที่บริเวณข้างบ้านลุงพล ที่มีกระแสข่าวอยู่ในณขณะนี้นั้น ทางโลกโซเชียลก็ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็มีความคิดเห็นกันต่างๆนานา อีกทั้งก็ได้มีเฟซบุ๊กที่ระบุถึงกระแสที่หมอปลาได้มีการเตือนลุงพล เรื่องการเปิดรับบริจาคเงิน ห่วงว่าหากเปิดบัญชีรับเงินแล้ว อาจจะเกิดปัญหาตามมาภายหลังหรือไม่นั้น โดยมีเนื้อหาใจความระบุว่า หมอปลา น้องน้ำฟ้าของข้า ใครอย่าแตะ เรื่องขอรับเงินบริจาคสร้างพญานาค หมอปลาขอร้องแล้วว่า ไม่ต้องรับบริจาค ให้ทำไปตามกำลังทรัพย์ที่มี หมอปลาบอกว่าที่บ้านเขารักษาคนที่มาอยู่กินหลายร้อยชีวิต ฟรีหมด เขาไม่เคยขอรับบริจาค แต่ลุงไม่ฟัง ขอบอกพวก FC ไว้ก่อน เรื่องนี้ถ้ามีปัญหา ห้ามเอาชื่อหมอปลากับคุณน้ำฟ้า ไปยุ่งด้วยเด็ดขาดนะ คนเขาผ่านอะไรมาเยอะ เตือนก็ให้ฟังเขาบ้างสิ คิดแต่จะเอาชนะ เดี๋ยวพังนะ จะบอกให้ ทางด้านลุงพลก็ได้มีการเปิดเผยว่า ที่เปิดบัญชีเองนั้น เพราะมีความจำเป็น เรื่องดังกล่าวเป็นความเชื่อส่วนบุคคล หากไม่เชื่อก็ไม่ได้บังคับ แต่หากจะเชื่ออยากร่วมทำบุญก็ยินดี การเปิดบัญชีรับเงินบริจาคสร้างพญานาคนั้น ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคล เจตนาที่เปิดบัญชีนั้น ก็เพราะต้องการทำความต้องการของเจ้าปู่พญานาค ที่มีจุดประสงค์ต้องการร่วมบุญ ตนจึงมีความจำเป็นต้องสร้างสรีระสังขารของเจ้าปู่พญานาคขึ้นมา โดยหากมีคนบริจาคเข้ามาร่วมทำบุญ โอนผ่านบัญชีของยูทูบเบอร์ที่บ้านก็มีมากกว่า 10 ช่อง จึงเกรงว่าจะไม่สามารถตรวจสอบได้ว่า เงินที่ถูกโอนมานั้นส่งตรงถึงตนจริงหรือไม่ จึงมีความจำเป็นต้องทำการเปิดบัญชีด้วยตนเอง เพื่อความปลอดภัยของเงินที่มีผู้บริจาคมาร่วมสร้างบุญในครั้งนี้ ตนจึงอยากชี้แจงให้สังคมได้ทราบ หากผู้ที่บริจาคต้องการจะมาตรวจสอบสมุดบัญชี เพื่อความโปร่งใส ตนเองก็ยืนยันว่าสามารถตรวจสอบบัญชีที่รับโอนเงินได้ เพราะตนเองเปิดบัญชีจากธนาคารออมสิน เช็คยอดเงินได้ตลอดเวลา ส่วนการเปิดบัญชีของตนในครั้งนี้ อาจจะมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ตนมองว่าความศรัทธาและความเชื่อของแต่ละบุคคล ไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วงได้ ทั้งนี้ตนยินดีเสมือนว่าเป็นการต่อดวงต่อชะตาของคนที่มีความเชื่อได้มาร่วมบุญกัน ครั้งนี้ไม่ได้เป็นการเปิดรับบริจาค แต่เป็นการร่วมสมทบทุน ร่วมสร้างบุญกันมากกว่า ทางด้านทนายรัชพล สิริสาคร ที่ปรึกษาด้านทนายความ ก็ได้เปิดเผยว่า การขอเปิดรับบริจาคเงินทางเฟซบุ๊กหรือช่องทางออนไลน์ ยกตัวอย่างเช่น คดีพี่คล้าว 2018 ซึ่งอัยการก็สั่งไม่ฟ้อง หมายความว่าการเปิดรับบริจาคทางออนไลน์สามารถทำได้ แต่ว่าเงินที่ได้รับบริจาคมาจะต้องนำไปใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์ เช่น การรับบริจาคมาเพื่อการหนึ่ง แต่นำไปใช้อีกการหนึ่ง ก็อาจจะเป็นการเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชน พรบคอม และความผิดฐานฟอกเงิน และนอกจากนี้การใช้บัญชีรับบริจาค หากจะมีความโปร่งใส ก็ควรจะสามารถชี้แจงกับผู้ที่รับบริจาคได้ เช่น หากสมมุติรับบริจาคมาในช่วงวันที่ 1-30 พฤศจิกายน 63 ในช่วงที่เราเปิดรับบริจาคนั้น ก็ไม่ควรถอนออกไปใช้ในเรื่องส่วนตัว อีกทั้งควรที่จะมีความโปร่งใส สามารถให้คนตรวจสอบได้ว่ารับบริจาคมาเท่าไหร่แล้ว ถอนเงินไปเท่าไหร่ เสมือนวัตถุประสงค์ชัดเจน อีกทั้งไม่ควรใช้บัญชีส่วนตัว แต่ควรเปิดบัญชีใหม่เพื่อความโปร่งใสด้วย หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ